สวัสดีครับ เมื่อวานนี้มันผ่านพ้นจนหายลับ ไม่มีทางเรียกกลับมาปรับแก้ เมื่อวานนี้คือตัวชี้ที่เที่ยงแท้ มันไม่อาจปรับหรือแก้อย่างแน่นอน ปัจจุบันวันนี้ที่ปรากฏ ทั้งหมดคือความจริงที่มาก่อน สรรพสิ่งที่เกิดขึ้นคือแน่นอน ที่เกิดเป็นเย็นร้อนก่อนข้ามเลย ทำวันนี้เพื่อเดี๋ยวนี้เพื่อพรุ่งเผื่อพรุ่งนี้ ทำทุกสิ่งที่ดีๆอย่าเมินเฉย เพื่อเดี๋ยวนี้เพื่อวันนี้ก่อนผ่านเลย ให้ลงตัวลงเอยอย่างเคยตัว วันนี้จึงสำคัญกว่าวันไหน วันผ่านไปคือวันวานผ่านสุดขั้ว เมื่อผ่านแล้วผ่านไปอย่าได้กลัว ถ้าทำดีไม่หมกมั่วกลัวอะไร ที่สำคัญวันพรุ่งนี้ที่มุ่งหวัง หากคิดชอบโดยสัจจังจะมีไหม พรุ่งนี้กับชาติหน้าว่าอย่างไร มีพรุ่งนี้จะอย่างไรกับกรรมเดิม ชดใช้จะอย่างไรต้องชดใช้ จะร้อนแรงหรือเลวร้ายก็ต้องเริ่ม ถ้าหากเป็นชาติหน้าอย่าเหิมเกริม เอาแค่เพียงกรรมเดิมๆก็เกินพอ ครูเล็กลำปางวันละกรออนไลน์ ดีชั่วตัวก็รู้ แต่ยังทำอยู่เพื่ออะไร เล่นกับกรรมก็เหมือนกับเล่นกับไฟ วันนี้สะใจวันต่อไปต้องชดใช้กรรมนะครับ